จะดูจะเป็นแบบแบบ
เบะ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 ดูดูดูท่าดิ
ให้เขาหม่ำไหมคะ
เอาแม่อีเมลเอาอีเมล
เขาอิ่มแล้ว เขาไม่กินเขาอิ่มแล้วเหรอะคะ
เอาอีเมล
อ๋อเหรอคะ
Welcome to Marwin's World. โอเค ตอนนี้เราถึงที่เวโรนาทับลานแล้วนะครับ สวัสดีครับเด็กๆก่อน เด็กๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เด็กนี่ครับ ตอนนี้ถึงที่เวโรนาทับลานนี่เราเหมือนอยู่เมืองนอกเลยอ่ะ เหมือนที่อยู่ที่อิตาลี ดูสถาปัตยกรรมเขาสวยมากเลย ดูอาคารอาคาร ว้าว สิงโตตัวใหญ่มาก ตอนนั้นมีหอคอยเล็กๆด้วยนะ ตรงนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อบัตรนะ ทุกคน ซื้อบัตรเพื่อจะไปนั่งรถแบบเนี้ย เขาจะพาไปเที่ยวข้างใน แล้วก็ตอนนี้จะมีที่ตรวจเช็คโควิดด้วย นี่ว้าว มีเป็นละอองน้ำ เป็นที่ฆ่าเชื้อครับ ว้าว ดีมากเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่นี่ นี่ก็จะมี มีขี่ม้า มีนั่งรถม้า มีให้อาหารสัตว์ มีดูแคมป์ ตะลุยบ้านดอกไม้ครับ คาเฟ่กลางทุ่งหน่อยเอ้ยน่าไปจังเลย เดี๋ยวเราไปที่นี่กัน เดี๋ยวเราซื้อบัตรกันก่อน โอเค เข้ามาในโซนแรกแล้วนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ย โซนเหมือนโซน ของไหนเนี่ยโซนนี้คาวบอยเหรอ โซนคาวบอย อ๋อเป็นเฮ้ยไหนลูก เดี๋ยวเรามาให้อาหารแกะดูกันนะลูก
หมา
ไหนหมา หมานั่นหมา
ได้มากับ
โหใหญ่มากเลยเนี่ยข้างใน ข้างในเป็นโซนคาวบอย อันนี้เป็นโซนโซนอินเดียแดง อ๋อก็น่าจะมีห้องน้ำอยู่นะข้างใน อืม โซนต่างๆ
หมาด้วยอ่ะ
กิ่งขี้ม้า อ๋อมีลานกางเต็นท์ด้วย อืม บรรยากาศดีเนาะ อืม ตรงนี้เป็นห้อง เป็นโซนกางเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำรวมอ่ะ เฮ้ยแต่นี้น่านอนจังเลยอ่ะ ไม่มี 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 ฟาร์ม ตรงกลางเป็นคาเฟ่นะครับ ตรงกลางเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวจะไปตรงนู้น โอเค อือฮึ ตรงไหนครับ หนูจะไปไหนเนี่ย ดูพี่วิน วิ่งแซงไปคนเดียวเลยลูก วินระวังล้มนะลูกมาวิน สวยมากเลยครับนี่เป็นดอกนี่เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ อ๋อบอกดอกเวอร์บีน่าโอ้สวยมากเลยดูสิ สวยมากๆเลยอ่ะเป็นแบบ เป็นทุ่งแบบหืมเต็มเลย ระวังผึ้งนะลูกมันมีผึ้งเนี่ยนะอย่าไปจับอะไรนะ ไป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  กิ๊บก็ถ่ายกับลูกเลย โอเค วันนี้เรามีตากล้องนะมีพี่ตากล้องมาด้วยครับหนึ่งคน ตอนนี้คุณแม่กิฟกับลูกๆก็จะให้ตากล้องถ่ายรูปให้นะครับ ไปวิวินมาไปนั่งกัน ถ่ายรูปเดี๋ยวเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะแบบสวยมากเลยครับ เดอะเวโรนาทับลานปราจีนบุรีนะ ไป เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ตรงนั้นกันเพราะว่าเมื่อกี้บัตรที่เรานั่งรถมา มัน มันลดได้แก้วละยี่สิบบาท เราไปซื้อกาแฟดื่มกันดีกว่า ระวังนะลูกระวังนะครับพี่วิน พี่วินระวังนะครับ แต่นั้นเป็นแบบบันไดถ่ายรูปบนบันไดสวยมากๆเลย อ่ะ น่ารักอ่ะที่นั่ง หลังจากถ่ายรูปแล้วจับดิงใส่กระด้งถ่ายรูปซึ่งยากมากเลย นี้เราก็มา มาดูตรงสวนกันต่อ โอ้ยมีเป็ดตัวใหญ่ด้วยมันห่านะมันดุนะลูกอย่าไปจับนะเดี๋ยวเขาไล่ ไล่เอานะลูกนะ นี่ โอ้ยห่านตัวเบ้อเร่อเลย เอ้ยเป็ดมันลูกตัวใหญ่อะ ตรงนู้นมีป้ายเขาว่าไม่รู้นะ อ่าในมุมนี้สวยพี่วีนั่งหน้าพี่วีนั่งอยู่หน้าคาเฟ่เลยครับ เดี๋ยวไปดูคาเฟ่ได้เถอะร้อนไปลูกวิวีทางเดินมาอยู่ตรงนี้ครับ ทางเดินมาอยู่ตรงนี้ครับลูก ข้างหลังเป็นภูเขานะว่ามันรอบภูเขาเลยอะ ที่นี่เขาทำดีจังเลย หรอดีดีเดี๋ยวเราไปให้อาหารวัวกัน นี่คาเฟ่เดี๋ยวเราดูซิว่าคาเฟ่เขามีอะไรบ้าง สวัสดีครับ เอาผมเอาเป็น คาปูชิโน่เย็นแล้วกันครับ
มือมาค่ะ เอามือมาเอามือมา <laughs> เอาอีกไหมคะ
คุณพ่อครับ
<laughs> เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่ง
ดูนะ
<laughs> มาวินทำอะไรน้องจะล้มลูก
ห่านตัวใหญ่ใหญ่ ไป เร็วครับพี่วิน ตามคุณแม่ไปเร็ว เย้ ไป เดี๋ยวไปรอตรงท่าท่ารถตรงนั้นดีกว่า ตอนนี้แดดร้อนมากเลยครับแต่อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้นะสีแดงๆสวยดีเหมือนกัน อืมสวยนะ
ป้าเปิดนะตามแต่ว่ามันจะ
พ่อปั๊มตามไปแล้วค่ะ อืม ที่นี่แบบเป็นเหมือนอาณาจักรเลยนะ ตอนแรกป๊าป๊านึกว่าเป็นเหมือนแบบอเวนิวอะไรเงี้ย ถ่ายรูปเดียว ไม่ใช่เนี่ยข้างในแบบโหใหญ่มาก
นี่เรามาออกมาจากจุดจุดแรกแล้วนะ แล้วก็มาจะ
จุดที่สองนะครับวันนี้คุณลุงจะพาไปไหนเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นแบบที่เลี้ยง ที่ อ๋อ เดี๋ยวเราไปโซน adventure ต่อใช่ไหมครับ ว้าว ไม่ใช่ม้า มันคือวัว <laughs> วัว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 
ว่าวัวจะจะเป็นแบบแบบ
เบะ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 ดูดูดูท่าดิเนี่ย
วัวไม่ใช่แพะนะจะร้องแต่แต่ได้ไง
<laughs> แพะอ๋อ เดี๋ยวเราไปดูแพะกันนะครับ
ใช่ไปให้อาหาร
แดดร้อนไหมลูกตอนนี้แดดร้อน
วัวตัวใหญ่
ใหญ่มากเลยค่ะ
ว้าว วัวใหญ่มากเลย
ใหญ่ไปอีกตัวใหญ่ไปอีกว้า
โอ้ใหญ่
ใหญ่จริงๆนะคะ
มันเป็นใหญ่
อันนี้เขาเลี้ยงขายใช่ไหมครับคุณลุง อืมขายน้ำเชื้อเอาไปพ่อพันธุ์เนี่ย อืม
ดูดิพันธุ์ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะมีลูกด้วยนะ
โอ้ อ๋อ
วัวค่ะลูก
อืม
อุ้ยพันธุ์ตัวใหญ่มากเลยสวยด้วยสีดำเนี่ย
โอ้มันเป็นแบบฟันฝรั่งไงฟันเมืองนอกครับ อ๋อ
ว้าวเห็นเห็นลายไหมมีลายไทยเดนมาร์ก
จริงเหรอ
เพราะทางนี้ใกล้กว่า
<laughs> ไหนครับ
วัวตัวนี้ตัวใหญ่
มีควายด้วยเห็นเขาควายไหม
ตัวใหญ่มากขึ้น
เหรอ วัวแหละ
วัววัวพันธุ์นอกเหรอ
อ๋อวัวพันธุ์ใหญ่
สวยมากเลยอ่ะ
ดูจิ้ม
โอ้ วากิวหรือเปล่านะ
ดูดิ
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูดู
ตัวใหญ่ทุกตัวเลยค่ะ
อืม
ว้าว
แล้วก็เยอะมากด้วยสวย
ทุกตัวเลย
ว้าว
วัวเต็มเลย
พ่อครับว่า
ครับ
ไหนตัวมีไหนตัวผู้เนี่ยหนูไม่รู้เลย
เนี่ยตัวผู้มาเลยใช่ไหมลุง
ตัวเมียเขาก็จะแยกไว้ตัวเมียก็จะตัวเล็กกว่าตัวผู้
อ๋อแต่มันก็มี อ๋อแม่พันธุ์ก็เยอะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะคะเด็ก
โอ้เพียบเลย
ๆอืม เยอะจริงๆ
อืม
มันเป็นตัวไหน
แต่ว่ามันดูแก่หมดแล้วนะคะ
โตหมดแล้ว นี่เราก็จะไปจะถึงโซน adventure แล้วนะครับ ครับ อ๋อ อันนี้ก็คือจุดสุดท้ายใช่ไหมครับลุง สอง อันนี้จุดที่สอง อ๋อ อิตาลี เดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์กันเนาะ ให้อาหารสัตว์แล้วเราก็จะไปอีกจุดสุดท้ายก็เป็นเมืองอิตาลีเอามีเอ๊ะนี่มี เอ ที วี เล็กด้วยน่ารักเนี่ย รถ
แต่แต่เขาก็ให้เดินข้ามเหมือนกันอ๋อต้องเสียตังค์
อ่า ต้องเสียเงินใช่ไหมครับลุง ตรง อ๋อ adventure ไม่เสียใช่ไหม อ๋อเสีย อ๋อ ไปเล่นอะไรก็เสีย
เราอยู่เราอยู่โซน
อ๋อ ตรงนี้มีที่จอดรถเลย ไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาให้อาหารสัตว์กันครับ
โซนอิตาลี
คาวบอยเงียบมากเลยวันนี้ คาวบอยเงียบมากเลย ไม่มีคนเลย เขาเปิดหรือเปล่าลุง ไป ไป เอาย่ามาเดี๋ยวพ่อมาเอาเงินมาใส่ตู้ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราเด็กๆไปให้อาหาร ให้อาหารหมากันเร็ว ไปเร็ว
ได้ได้ได้
นี่คืออาหารสัตว์นะครับ ที่นี่ พอดีวันนี้พนักงานไม่รู้ไปไหนหมด แต่เขาบอกให้อะไรหยอดตู้ไว้ได้เลย ยี่สิบบาท ป้อนหญ้าแพะ นี่คือเรียกว่าหญ้าแพะเหรอป๊าป๊าก็ไม่เคยรู้จักนะ เอาไปเลยปะ ไปไปเดี๋ยว ไปเร็วไป เฮ้ย
แพ้อยู่ไหน
เนี่ยแหละเขา
แพ้อยู่ตรงนู้น
นี่เขาเรียกว่าหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าแพะ หญ้าที่แม่ถือเนี่ยเรียกว่าหญ้าแพะค่ะ นิชาระวังหลุมลูก โอ้ยม้าเต็มเลยอะม้าขนยาวจังเลย พี่วินไม่ให้มาให้อาหารม้าเร็ว เร็วเร็วยื่นนี่ให้เขาเร็ว ไปใกล้ๆสิ มามาเดี๋ยวป๊าป๊าให้ โอ้ยนิชาเก่งจังเลยค่ะ นิชาไม่กลัวเลย จะถ่ายยังไง
นี่เอ
<laughs>
อพี่วินตรงนี้ไม่เห็น
อ่ะอ่ะพี่วินให้
พี่วินพี่วินต้องดึงออกมานะ
ดูนานดูนานพี่ม้าเร็ว
อ่าต้องดึงออกมาให้ลูกนะอย่าให้มันเข้ามาเนี่ยจะ
อ่ะ ดูดูหนังเอาหนังยางก่อนแม่ ไม่ต้องกลัวสิลูก อ่ะ เนี่ยให้ พี่ม้าเขาใจดีลูก ไม่ต้องกลัว อ่ะพี่มาวินแล้วให้มาหาอาหารมาเร็ว
ให้น้องชาให้ด้วยอ่ะน้องชา
อืม ให้เลยลูกอ่า
ปล่อยสิจ้าน้องชาปล่อยน้องชาปล่อย
เนี่ยพี่วินเนี่ยจับได้เนี่ยพี่วินพี่ม้าเนี่ยจับได้ อย่าร้อง ใครร้อง
หมาร้องก็ไม่ได้
<laughs> พี่ยาบอกว่า
พี่ยาดุหมาด้วยนะบอกอย่าให้หมาร้อง
ม้าอย่าร้อง ม้าอย่าร้อง
ไม่กลัวสิคะลูก
มามาถือคนละอัน นี่มาตรงนี้มา เต็มเลย แบะแพะแล้วไงแบะใช่ไหม นิชาไม่ลงไปกับพื้นลูก นี่ไงพี่แพ้เขา ไปตรงไหนตรงนู้น แพะเขาไม่ถึงการกิฟกงมันกงไม่ต่อกัน นี่ ระวังม้ากัดเลยนะ นี่ป้ายเขียนว่าระวังม้ากัดป๊าป๊าเพิ่งเคยเจอ
ไป
ไหน
กา
<laughs>
แย่
น่ารักจริงๆเลย พี่แพทตัวนี้ขาวมากเลยอ่ะ เออขาวมาสวยอ่ะ อันนี้พี่แกะเลยมั้งเนี่ยแกะหรือแพะให้หรือแพะหมดเลยมั้ง แพะ แพะแพะแพะ อีกแล้วให้เขาให้เขาให้หมดเลยสิลูกจะหมดละเร็วๆไป ไปเร็วลูกไป เร็วๆให้หมดให้หมดเร็วๆให้หมดแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เอาแม่อีเมลเอาอีเมล
เขาอิ่มแล้ว เขาไม่กินเขาอิ่มแล้วเหรอะคะ
เอาอีเมล
อ๋อเหรอ
เดินเข้ามาในเมืองคาวบอยนะครับของเวโรนาทับลาน แต่เหมือนวันนี้เขาไม่เปิดบริการมั้งนะ เป็นเหมือนเมืองร้างเลยแต่ก็มีม้าอยู่ข้างในนะครับเราก็เดินเข้ามาโอ้ยแต่เขาเขาทำดีนะทำเหมือนเมืองคาวบอยจริงๆเนี่ย สวยไหมครับพี่วิน สวยเนาะ
แต่มันร้อนนะ
ทำไม ทำไมร้อนนะเมืองคาวบอย <laughs> ร้อนนิดนึงร้อนนิดนึง ข้างในก็มี น้องม้าตัวใหญ่สองตัวอยู่ข้างใน โอ้ยเขาบอกระวังม้ากัดด้วยนะ ไม่ได้ลูกมันต้องมีคนดูนะลูกเราเดินรอบไหมหรือว่าจะเดินออกไปเลย ไปเราเดินรอบรอบหนึ่งก็ได้ อ๋อข้างในมีม้าเต็มเลยเนาะตรงนู้น อ๋อข้างในเป็นคอกม้า นี่อะไรเวโรนาฟาร์มอ๋อมีคนอยู่ อ้าว อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกแม่ เขาไม่รู้จะมันมันก็ไม่
มาตัวใหญ่
ครับ ไป
ปูมาตัวใหญ่
วันนี้อากาศร้อนน่ะเดี๋ยวพอแล้วแหละเดินรอบนึงก็พอแล้วนี่เราก็มาเดินดูชมมีคอกม้า ไหนไหน แต่ที่กั้นมันเตี้ยมากเลยป๊าป๊าเห็นแล้วมันสวยเสียวจังเลย เออ ไปเลยไปเถอะระวังม้ากัดเขาเขียนว่าเป็นม้ากัด คือม้านี่นะต้องต้องรู้นะครับเด็กๆคือม้ามันจะมีสองแบบคือม้าแบบโชว์กับม้าแบบแข่งคือถ้าม้าแบบแข่งเนี่ยเขาจะเป็นม้าแบบ ม้าป่า มันก็จะดุนิดนึงก็ต้องระวังระวังไว้นะเร็วๆๆอันนี้เราก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจบตรงโซนคาวบอยตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่ตรงโซนอิตาลีข้างหน้านะครับโอเคครับนี่เราก็ถึงมาโซนอิตาลีนะโซนอิตาลีคือโซนโซนด้านหน้าเรานี่มีหอคอยสูงเลยสวยมากๆเลยเนี่ย นี่เรามาดูตรงนี้มีบ่อน้ำ โอ้ยข้างในใหญ่อ่ะ ใหญ่แล้วสวยมากอ่ะ ดีจังเลยอ่ะเขาให้เดินอ้อมไปเขาไม่เดินตรงตรงกลาง นี่ตอนนั้นก็เป็นที่พักเหมือนเลยนะ รอบๆคือเป็นที่พักเหมือนโซนโรงแรมอะไรประมาณนั้น เราก็จะมา ดูตรงนี้ มีเรือกอนโดล่าด้วยนะนั่งเรือกอนโดล่าน่ารักมากเลยอ่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้พักที่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราคงจะกลับแล้วล่ะ เนี่ยเป็นที่พักตรงนั้นที่พักสวยมากเลย ตรงนู้นตรงที่พักหมดเลยนะรอบๆบ่อน้ำที่พัก อืมมีนั่งเรือมีเดินสะพาน ว้าวแจ๋วว่า สวยบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะ โอเคมีร้านกาแฟมีร้านชาบู แต่เราต้องเดินไปตรงนู้นแต่เราคงไม่เดินแล้วล่ะเพราะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ นี่คือทริปสุดท้ายปราจีนบุรีของเรา โอเค เด็กๆทำอะไรกันอยู่นะ อ่ะไปไปไปได้ไหมแม่
ตู้หยอดเหรียญ
อ่ะเดี๋ยวพ่อให้เล่นเดี๋ยว bye bye กล้องก่อน เด็กๆหันมาแม่ เดี๋ยวแม่หันมา แม่จ๋า แม่กิ๊บหันมา แม่โอเคเด็กๆ bye bye กล้องก่อน bye bye มาวินหันมา มาวินหันมา bye bye ก่อน เร็วมาวินเดี๋ยวคุณพ่อให้หยอดเหรียญ bye bye แล้ว bye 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 แล้วอย่าลืมติดตามช่องน้องมาวินด้วยนะครับช่องมาวินชื่ออะไรครับ
มาวิน
มาวิน
มามาวินวอเตอร์จิน
เย้ อย่าลืมติดตามช่องมาวินเวิร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ
พี่จะนั่ง
นี่งานมากเหรอฮะ วิจิไปเลยหยิบไปเลยดูสิ มันได้อันเดียวลูก ดูซิได้อะไรดูซิได้อะไรดูซิ อ่ะอ่ะคุณพ่อให้คุณพ่อให้นิชาขอบคุณค่ะ
หนูให้ หนู
ขอบคุณค่ะสวยๆอ่ะ อ่ะดูซินิชาได้อะไรอ่ะ
ไม่
เสียบข้างล่างลูกอ่ะ
ไม่
ไหนดูซิดูนิชาจะได้อะไรครับ โหลดมาแล้วล้วงเข้าไปเลย เอาคนละคนละค่ะเย่
เย้
เย่ ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย